ฮะ Facebook Marketplace ต้องทำโปรไฟล์ด้วยเหรอครับ แล้วทำไมต้องทำครับ แล้วทำยังไง เราไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องโปรไฟล์ของ Facebook Marketplace นะครับผม โดยปกติแล้วนะครับ เราก็จะมี Facebook เป็นของตัวเองใช่ไหมครับ เราก็จะมีหน้าเป็นหน้าไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับ โปรไฟล์ของตัวเองเนาะ ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ แต่ทีนี้ โปรไฟล์ส่วนตัวกับโปรไฟล์ Marketplace มันจะแยกกันนะครับ เหตุผลก็คือว่า มันก็จะแยกกันระหว่างคนที่เข้ามา Facebook เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรโซเชียลอย่างเดียวกับคนที่เข้ามา Facebook เพื่อขายของ ฉะนั้น Facebook มันก็เลยทำ Marketplace นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นร้านค้าขึ้นมาให้ แล้วก็ทีนี้ เขาก็จะมีโปรไฟล์ร้านค้าด้วยนะครับ เพราะบางคนขายเป็นจริงเป็นจังอยู่บนแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับผม ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า Facebook Profile หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาที่สินค้าตัวใดตัวหนึ่งนะ เราคลิกเข้าไปนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ก็จะมี ขึ้นมาเนาะว่า คืออะไรขายเท่าไหร่ แล้วทีนี้มันจะมีเห็นไหมครับ ตรงนี้ข้อมูลผู้ขาย แล้วเราก็ไปดูที่โปรไฟล์ตรงนี้ขวามือของข้อมูลผู้ขายตรงนี้นะครับ ให้เราแตะนะครับผม เมื่อเราแตะเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลของผู้ขายว่า ผู้ขายเนี่ยเป็นใครนะครับ ก็จะมีรูปโปรไฟล์เนาะพี่น้องขอโทษด้วยนะครับที่ มีโปรไฟล์นะ แล้วก็มีแบบปกของ YouTube มีชื่อปก Facebook นะครับ มีชื่อนะครับ เขาชื่ออะไรนะครับ ส่งข้อความหาเขาได้อะไรยังไงนะครับผมแล้วก็ได้คะแนนมันจะมีคะแนนเนาะจากคนที่เคยซื้อของกับเขานะครับ มันจะมีคะแนนมีนู่นมีนี่นะครับผมแล้วทีนี้ก็จะมีเห็นไหมครับ ก็จะแจ้งแล้วว่าเขามีเพื่อน 70 มีคนติดตามอยู่บน Marketplace 1,070 คน แสดงว่าพี่คนนี้ขายจริงจังมากเลยเห็นไหมครับ ขายแต่รองเท้าอย่างเดียวเลยนะครับ เราอยากจะมีแบบนี้บ้าง เราอยากจะทำบ้างนะครับ แต่ของผมเนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ผมจะมีรูปให้ด้วยนะครับ ทำยังไงเราไปดูกันนะครับผม มันสำคัญมากนะครับ ที่เราจะต้องมาปรับ Facebook Profile ของเราMarketplace Profile ของเรานะครับ เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยเขา อาจจะยังไม่เชื่อใจเราเนาะเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยขายอะไรกันแน่นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราลงขายสินค้านะครับถ้าเราจะขายมือสองเราก็ ใช้อีกโปรไฟล์หนึ่งนะแล้วเราจะลงขายมือหนึ่งก็ใช้อีกโปรไฟล์หนึ่งจะดีกว่านะครับ แยกกันเลยเนาะคนเขาก็จะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับ ไม่ใช่เวลาเข้าไปดูในโปรไฟล์แล้วก็แบบว่ามีทุกอย่างมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะครับ มันก็จะงงๆนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับผม ทีนี้ถ้าคุณขายของจาก Dropship จาก youpik อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ ว่าเราจะแก้ไขโปรไฟล์ยังไงนะครับผม ทีนี้ให้เรามานะครับ มาที่รูปคนตรงนี้นะครับ ในหน้า Marketplace นะครับ คลิกที่รูปคนตรงนี้นะครับผม เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับผม ทีนี้ โปรไฟล์ของเรามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมีชื่อเนาะ มีกล่องข้อความ มีรายการสินค้า แล้วก็มีกิจกรรมล่าสุดที่เราได้อันนี้ลงไปนะครับผม ให้เราคลิกไปที่โปรไฟล์ร้านการค้านะครับผม เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีรูปโปรไฟล์ มีปก Facebook แล้วก็มีรูปโปรไฟล์ของเราเนาะ แล้วก็มี อันนี้ของเรานะ มีคะแนน มีจำนวนผู้ติดตามนะครับผม และก็มีรูปตรงนี้เห็นไหมครับ รูปภาพที่แนะนำ รูปภาพที่แนะนำนะครับ ก็คืออาจจะเป็นรูปในขณะที่เรากำลังส่งของมีสลิปหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสินค้าดาวเด่นของเรา ก็อาจจะเป็น winner product ของเรานะครับ ก็เป็นสินค้าขายดีของคุณ คุณก็เอามาไว้ตรงนี้ได้ ทำยังไง ให้เรามาที่นะครับรูปภาพที่แนะนำนะครับผม จากนั้นนะครับผมแก้ไขรูปภาพด้านล่างนะครับผม เมื่อเราแก้ไขคลิกเข้ามาที่แก้ไขรูปภาพแล้วเห็นไหมครับ มันบอกว่าเพื่อความน่าเชื่อถือในฐานะผู้ขายนะครับเขาก็จะให้เราลงรูปได้ 9 รูปนะครับผม เราก็มาลงเลย อันนี้ผมได้ลงไว้ก่อนแล้วนะครับ วิธีลงนะครับ จิ้มไปที่รูปบวกบวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูปบวกบวกนี้นะครับ เมื่อเราจิ้มไปแล้วนะครับ เราไปเลือกรูปได้เลยนะ ว่าเราจะเอารูปอะไรนะ อันนี้สมมตินะครับ ผมก็เลือกเอารูปนี้นะ แล้วทีนี้เมื่อเรา เลือกแล้วเราก็กดที่เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ไอตัวนี้นะครับมันจะทำได้ทีละรูปนะครับ มี 9 รูปจะไม่สามารถนะครับผมคลิก 9 รูปแล้วก็ให้มันอัปโหลดทีเดียวได้นะครับ มันจะต้องอัปโหลดทีละรูปทีละรูปนะครับทีนี้เรากดที่เรียบร้อยนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเพิ่มรูปภาพแนะนำให้กับโปรไฟล์ Marketplace ของเราแล้วนะครับผม ทีนี้ เมื่อคนเข้ามาดูโปรไฟล์ของเราเขาก็จะเห็นไหมครับ มีรูปภาพแนะนำผมก็มีรูป รีวิวบ้าง มีรูปรองเท้า มีรูปนางแบบใส่เข้ามานะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นรูปสินค้าของเราที่เราเคยขายไว้นะครับผม แล้วปกล่ะเราจะแก้ยังไงนะครับผม ปกเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปแก้ไขในโปรไฟล์Facebook ส่วนตัวของเรานะครับผม ให้เรามากลับมานะครับ กลับมาที่หน้า Facebook นะครับผม อันนี้คือหน้า Facebook ทั่วไปนะครับผม ให้เราจิ้มไปที่จุด 3 จุดด้านบนนี้นะครับ เมื่อเราจิ้มมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่านานาสุขใจเนาะโปรไฟล์ของคุณ คลิกเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไป เมื่อเราจิ้มเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเห็นไหมครับ มันจะขึ้นรูปกล้องให้เรานะครับ กล้องให้เรา นี่ถามอันนี้นะฮะ มันจะขึ้นรูปกล้องให้เรา ให้เราติ๊กไปที่กล้องนะครับผม จากนั้นนะครับ ดูหน้าปก อันนี้ก็คือดูหน้าปก อัปโหลดรูป เลือกรูปจาก Facebook นะครับ สร้างคอลลาจหน้าปกนะครับ ทีนี้เราจะทำอะไรล่ะครับ เราจะอัปโหลดรูป เราจะเปลี่ยนหน้าปกใช่ไหม แต่เราใช้รูปเดียว เราก็เลือกตรงอัปโหลดรูปภาพนะครับ เมื่อเราอัปโหลดรูปภาพแล้วมันก็จะขึ้น เขาเรียกว่าขึ้นรูปต่างๆที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ผมให้เราเลือกรูปที่เราได้ทำการไว้แล้วนะครับ ผมนะครับได้ทำการแต่งรูปสำหรับปก Facebook ไว้แล้วนะครับ จาก PicsArt นะครับ เดี๋ยวไปติดตามในคลิปได้นะครับ ผมมีวิธีสอนอ่ะเดี๋ยวผมสอนเลยดีกว่าเนาะว่าทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ ครับผมเราก็มาถึงขั้นตอนการทำปกนะครับผมก็ให้มาที่ PicsArt นะแล้วก็เลือกรูปนะครับผม เลือกรูปที่เราต้องการมา1รูปนะครับผม เมื่อได้รูปแล้วนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ตรงแถบเครื่องมือ แล้วก็จากนั้นนะครับผมใช้เครื่องมือนี้นะครับ ตัดรูป ครับผมตัดรูปทีนี้ <coughs> ใน PicsArt นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ มันก็จะบอกให้เรานะครับว่าเราจะทำอะไรกับรูปนี้นะครับ มันมีมาครบแล้วเราก็ใช้คำว่า Facebook ปกนะครับผมให้ใช้ปกนะครับ ทีนี้ เห็นไหมครับ ปกพอมาแล้วด้านบนมันจะให้เรา crop รูปนะครับ ให้เรา crop แบบ ให้มันได้ใจความหลักนะครับ ปก Facebook นะครับ รูป ใจความหลักควรจะอยู่มุมนะครับ มุมขวานะฮะ เพราะว่าถ้าอยู่ตรงกลางอ่ะ มันจะถูกหน้าโปรไฟล์เราไปบังนะครับ ถ้าอยู่ซ้ายก็จะถูกรูปโปรไฟล์เราไปบังไว้เหมือนกัน ฉะนั้นจะต้องอยู่ เน้นนะฮะใจความหลักควรจะอยู่มุมขวานะครับผม ทีนี้ ผมจะ crop ให้มันพอดีนะครับผม ผมได้พอดี ขั้นตอนนี้เราจะยังไม่ใช้ Lightroom ไม่ใช้อะไรเลยนะครับผม เนื่องจากว่าเราเนี่ยทำเป็นขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ เราเรียนรู้กระบวนการพื้นฐานให้มันจบ แล้วเราก็ทำมาหากินให้ได้ก่อนนะครับ เราค่อยไปแบบลงรายละเอียดลึกๆให้มันแบบชัดๆดีๆนะครับผม ทีนี้ผมก็จะใช้อันนี้แหละครับเป็นปกนะ แล้วทีนี้ผมก็ ตกแต่งให้สวยนะครับผม ตกแต่งให้สวยผมอาจจะใช้ auto ก็ได้ครับผม ให้มันปรับ auto ไปเลยเนาะ มันก็จะได้แบบ ให้มันแบบ โอเค
นั่ง
นะครับผมทีนี้ ผมจบแค่นี้แหละครับ
น้องไม่ได้ถ่าย
<laughs> เดี๋ยวนะ คลิกถูกก่อนทีนี้ผมได้รูปนี้แล้วเนาะเป็นรูปปก Facebook นะครับผมก็จะเพิ่ม อันนี้นะครับผมเพิ่มข้อความไปนิดนึงเป็นแคปชั่นเล็กๆนะครับ
เมื่อกี้น้องแอบโชว์รูปพี่ให้ดู
เป็นอะไรดีเป็นคอนเซปต์อันนี้ผมละกันเนาะ me idea
พี่ใส่ได้ ไข่อ่ะบอกเลย
นะครับผม
พี่แก๊ป
ปึ๊บนะฮะ
เอ้ยโคตรดู เลย
ทีนี้ผมขออนุญาตแต่งตัวหนังสือมันหน่อยนะ
แก๊ปมันใส่ได้
ลดพุงไป นะ
ทีนี้ตัวหนังสือเนี่ยมันอาจจะแบบ
ต้นฉบับไง
อย่างนี้แล้วกันนะครับช
นี่มันไม่ไดู้ลดพุงไงนี่มันแต่งสีเฉย
ผมชอบแบบ clean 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 นะครับผม
ไม่
<laughs> ก็เอา clean clean แล้วกันนะครับเป็นสีขาวแล้วก็ มีสี คุมโทนให้มันอยู่ในโทนเดียวกันแล้วกันนะฮะ มีไอเดียครับผมปึ๊บ ผมก็จะใส่คำว่า
ใช่ ไม่ หัวไม่อยู่ไหมพี่แก๊ปหัวคนเล่นนะ
เป็นคอนเซปต์ชื่อช่องผมนะครับผม มันนี่นะครับผม ครับผม
น้องลงรูปอยู่อ่ะ ขาน้องสั้น ทำไงได้ มาแค่เนี้ย
จึ๊บจึ๊บ ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ เซฟรูปเลย ก็กดบันทึกนะครับผม ในส่วนของ PicsArt นะครับผมจะทำคลิปต่อไปนะครับว่าจะเขาเรียกว่าจะมา ลงรายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับ ในขั้นนี้เราทำแบบว่าง่ายๆให้มันได้ก่อนเนาะตัดรูปใส่ข้อความให้มันได้ก่อนเอาให้มันไปใช้งานได้ก่อนนะครับอย่าลงรายละเอียดลึกในขั้นแรกนะครับไม่งั้นนะครับเราจะเสียเวลากับการทำรูปมากๆนะครับผม โอเคนะครับเราก็ได้ทำปกของ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เรามา เปลี่ยนเลยนะครับผมซึ่งรูปนั้นก็คือรูปนี้ที่เราได้ทำไว้นะครับเราก็จิ้มไปนะครับแล้วก็กดเรียบร้อยเห็นไหมครับ รูปมันจะเล็กหน่อยนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปั๊บแล้วก็กดเซฟเลย เมื่อเรากดเซฟแล้วเราก็จะได้ปกรูปนะครับแล้วทีนี้ เราก็มาเปลี่ยนโปรไฟล์ แล้วก็เลือกรูปจากไฟล์นะครับผมเลือกรูปจากไฟล์นะอันนี้ผมทำคร่าวๆนะครับผมก็จะใช้รูปนี้นะครับซึ่ง อันนี้เราสาธิตให้ดูเนาะเราก็จะใช้รูปนี้นะครับผมทีนี้เราก็เพิ่มกรอบไหม เพิ่มให้มันหน่อยละกันอ่ะอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับผม เราก็ได้ แม่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ชึบโอเคเรากดบันทึกเราก็ได้ปกแล้วนะครับเมื่อเราได้ปกแล้วแค่นี้ก็คือเราไปดูที่หน้า Facebook Marketplace ของเรานะครับว่ามันได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือยังนะครับ เห็นไหมครับเราก็ได้เปลี่ยนแปลง Facebook Marketplace ของเราแล้วนะครับว่าเราเนี่ยขายของนะขายของออนไลน์เป็นชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเป็นอาชีพหลักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองนะครับยังไงอย่าลืมนะครับผมเข้ามาแก้ไข รูป Facebook Marketplace Profile ด้วยนะครับมันเป็นโปรไฟล์การค้านะครับแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะครับมีไอเดียนะครับในการแก้ไขอะไรยังไงก็ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับผม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนไปที่ YouTube ของท่านเลยนะครับผมยังไงคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนบ๊ายบายครับเฮงๆนะครับ